เดี๋ยวมีใครจะให้อะไรไหม ได้เลยได้เลยเดี๋ยวพี่ค่อยๆเดินเนาะ มาแล้วกล่องสุ่มในตำนาน ขอบคุณครับขอบคุณครับ แกะเลยไหมให้แกะได้เลยไหมแกะเลยได้ไหมฮะ
ให้ทุกคนดูการ์ดก่อนแล้วกัน อุ้ยอันนี้น่ารักอ่ะ
อยากได้น้องน้องชื่อว่า You Eco Sunshine ครับ เป็นน้องแบบ พระอาทิตย์
ว่าพี่รู้คำตอบแล้วแหละแบบเนี้ย อุ้ย
คนเรามันมีดวงกับกล่องจุ่มก็อย่างเงี้ยแหละเนาะคราวที่แล้วที่ให้มาก็ได้แบบกล่องได้ตัว secret แต่ว่าวันนี้ได้มาอยากได้ตัวนี้พอดีเลยอ่ะคือ น้อง Sunshine เหมือนนี่เลยอ่ะ มันตรงกับคอนเซ็ปต์ Paradise พอดีเลยก็เลยอยากได้ครับผม ก็